สรุปข่าวรายสัปดาห์ วันนี้นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาจันทบุรี ร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำประปาที่ไม่ค่อยไหลในเขตเทศบาลเมืองท่าช้าง บริเวณหมู่บ้านสิริการ เพื่อพิจารณาหาแนวทางแก้ไข และบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนบริเวณดังกล่าว ในวันนี้ นายชัชพลเหล่ามีสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยนายอดิศักดิ์เกณิกานนท์ผู้อำนวยการกองช่าง ร่วมกันตรวจสอบการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมทาง บริเวณซอยลักษักชมูล 13 เนื่องจากไม่มีท่อระบายน้ำ โดยเทศบาลเมืองท่าช้างได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา โดยการวางท่อระบายน้ำแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนที่อาศัยบริเวณซอยรักศักดิ์ชมูล 13 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ นายชัชพลเหล่ามีสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่าง ร่วมกันแก้ไขปัญหาถนนบริเวณชุมชนย่อยที่ 8 บ้านวังชะนาค ซึ่งถนนมีขนาดเล็ก ทำให้เกิดปัญหาในการสัญจรไปมาไม่สะดวก จึงได้แก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการเทคอนกรีตขยายไหลทางให้มีขนาดกว้างขึ้น และได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้เวลา 14 นาฬิกา นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง พร้อมด้วยนางสิรินาสุขเจริญ เลขานุการนายกเทศมนตรี และอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองท่าช้าง รักษาโรคสะเก็ดเงินให้กับผู้ป่วยที่ห้องรักษาพยาบาล ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 14 นาฬิกา ซึ่งมีผู้ป่วยมารับการรักษาทั้งพื้นที่ใกล้เคียงและต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก นายกเฉลิมพลบริการรักษาให้ฟรี ทั้งโรคสะเก็ดเงิน ผมร่วง เชื้อราเหรียญบาท และสิวฝ้า พร้อมทั้งให้สุขศึกษา คำแนะนำในการปฏิบัติตัวระหว่างการรักษา ผู้ป่วยที่มารับการรักษาได้ร่วมบริจาคเงินเป็นค่าวัตถุดิบในการปรุงยานายกเฉลิมพลรวบรวมไว้เพื่อสมทบทุนเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านแก้ว สรุปข่าวรายสัปดาห์ วันนี้เวลา 9 นาฬิกา นายชัชพลเหล่ามีสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม อาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองท่าช้าง ปฏิบัติการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกในพื้นที่หมู่บ้านสิริการ โดยการฉีดพ่นหมอกควันตามบ้านเรือน ที่พักอาศัย ท่อระบายน้ำบริเวณมุมอับและกระถางต้นไม้ที่ยุงมักอาศัยอยู่ และได้แนะนำการกำจัดลูกน้ำยุงลายในภาชนะต่างๆ ซึ่งเทศบาลเมืองท่าช้างให้ความสำคัญในการกำจัดยุง เป็นการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ โดยจะออกฉีดพ่นอย่างสม่ำเสมอในทุกพื้นที่ และตามบ้านที่พี่น้องประชาชนได้แจ้งความประสงค์มาที่เทศบาลเมืองท่าช้าง สรุปข่าวรายสัปดาห์ วันนี้เวลา 9 นาฬิกา สมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าช้าง และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาพื้นที่ โดยปฏิบัติการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ชุมชนย่อยที่ 1 บ้านสมอทอง และชุมชนย่อยที่ 9 บ้านโค้งสนามเป้า โดยการฉีดพ่นหมอกควันตามบ้านเรือนที่พักอาศัย ท่อระบายน้ำบริเวณมุมอับและกระถางต้นไม้ที่มียุงมักอาศัยอยู่ และได้แนะนำการกำจัดลูกน้ำยุงลายในภาชนะต่างๆ ซึ่งเทศบาลเมืองท่าช้างให้ความสำคัญในการกำจัดยุง เพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ โดยจะออกฉีดพ่นอย่างสม่ำเสมอ และตามบ้านที่พี่น้องประชาชนได้แจ้งความประสงค์มาที่เทศบาลเมืองท่าช้าง สรุปข่าวรายสัปดาห์ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกา นางปานทิพย์ลายิ้ม หัวหน้าฝ่ายการโยธา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองท่าช้าง ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณเกาะกลางถนนรักศักดิ์ชมูล เริ่มตั้งแต่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จนถึงโรงเรียนบ้านแก้ว เพื่อทำการปลูกดอกบานบุรีและปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่เกาะกลางถนนให้มีความสะอาดและสวยงาม